ครับผมตรงนี้ก็เป็นอ่าเรียกว่ารูปหล่อ องค์พระสมเด็จนเรศวรนะวันนี้เขาอัญเชิญมาประดิษฐานตั้งไว้ที่บน ดอยเกาะวันตรงนี้นะครับผม ซึ่งก็เป็นหนึ่งในฐานที่มั่นของกองทัพ เรียกว่าทหารไทยใหญ่นะ เดี๋ยวนี้เขากำลังจะเตรียมนะพิธีบวงสรวง บวงสรวง องค์หล่อรูปหล่อจำลองของสมเด็จพระนเรศวรวันนี้นะครับผม ครับผมตรงโน้นก็เป็นรูปของหล่อขององค์พระนเรศวรนะฮะวันนี้จะมีการบวงสรวงนะผม องค์รูปหล่อองค์พระนเรศวรมาประดิษฐานตั้งบนไว้ที่บนดอยเกาะวันนะผมก็ซึ่งเรียกว่าทหารไทยใหญ่ชาวไทยใหญ่นับถือนะองค์พระนเรศวร วันนี้เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะตรงนี้ดอยเกาะวันนะอันนี้ก็เป็นทหารไทยใหญ่นะ เอส เอส เอ Army นะครับผม บนดอยเกาะวันนะวันนี้ กำลังจัดเตรียมงานนะบวงสรวงองค์เรียกว่ารูปหล่อ รูปจำลองขององค์พระนเรศวรที่จะมาประดิษฐานไว้ตรงที่ ดอยเกาะวันในวันนี้นะครับผม
ปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติ สังฆังชีตังยาวะนิพานังสรณังปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโย อัญชรีการะนิโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกาสาติ พุทธบูชามหาเตชวันโต ธัมโมบูชามหาเตชวันโต สังฆบูชามหาพระเข ทีเประเถจกเมตรุวนะคหเนเคหวัตุมิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชระธระวิสเมยคาคันธพนาคา ทีชตาสันติเกยังมุนิวัจนังสาธโนโนสุนันตุ ธรรมสวนากาโรอายัมภทันตาธรรมสวนากาโรอายัมภทันตาธรรมสวนากาโรอายัมภทันตา โย สันนิสินโนวาลัมโพธิโมเลมารังสะเสนังมาหันติงวิจโยสัมโพธิมากาชิอานันตัญญโน โยโรกุตโมตังปันนามากัมปลันธาตันิจากุตาสิริมา วิธานาอาวาสาราคาปปะตาตัสสะเสเทตัสมาตุมเหหิอานุโมตมานา โอนโต เทวสังขโย โบราณเทปังการานะทั้งหลายผู้รักษาหัวเพื่อรักษาปีวันเดือนยามตั้งเทวดาอารักษาวัดวาอารามและเทวดาอารักษาไรนาคาเขตประเทศอันเมืองไทย ของผู้ราชทาและรักษาเจนบ้านเจนเมืองตั้งพมเทวดาดวน ตามกำจำศีลภาวนาเมตตาและขอฮือเป็นกุศลส่วนบุญกว้างภายแผ่ฮือบุญกุศลนี้ไปถึงยังเจ้าตั้งลาน อีกขอเชิญเทพเทวาน้อยใหญ่ภูมิสถาน ผู้อภิบาลพระบรมราชานุสาวรีย์ของเทพบริวารบรรดามีมาประชุมสโมสร จงยินดีปีดาปาโมทโปรดรับเครื่องสังเวยพีกรรมพร้อมพร่ำด้วยเครื่องบูชา ทั้งมาราธูปเทียนอันข้าพระพุทธเจ้า จำลงเรียนมาถวายแล้วณการบัดนี้ อิมัสมิงทิสาภาเค สันติเท วามหิทธิ ความปรารถนา ให้สำเร็จผล จงกำจัดอุปสรรคปัดป้องของเพศภัย อุปัตวะอันตรายทั้งปวง อย่าได้มาแผ่วผ่าน ขอบเขตสถาน ศูนย์กลางกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ดอยก่อวัน ขอเดชานุภาพ แห่งองค์พระมหากษัตริย์เจ้า และปวงเทพโปรดคุ้มครองป้องกัน กองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ ดอยก่อวันและข้าพเจ้าทั้งหลายและครอบครัว ตลอดจนผู้พักอาศัย ในค่ายกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ดอยก่อวัน จงพ้นจากภัยพิบัติ จงเจริญสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลเกษมสุขทุกเมื่อเทอญ โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติตัง เกหิเทวาหิ จะมหาเตโช นะระปูชิโต โสระโห ปัจจยาธิปติ นะเรโสจะ มหาราชา เมตตาจะกโรติ มหาราพัง สทาโสถีพระวันตุเม ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าแด่ดวงพระวิญญาณของ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตลอดจนบรรพชนทหารกล้า เมื่อพระองค์ได้รับชัยชนะ ต่อองค์พระมหาอุปราชา และปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของดวงพระวิญญาณของพระองค์อยู่ตลอดมา จากเดิมแม้กาลเวลาจะผ่านไปหลายร้อยปี ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ก็ยังมีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนั้น ในการสักการะวันทาในครั้งนี้ ขอน้อมถวายบุญกุศล เป็นวาระที่หนึ่ง ขอมงคลบุญวิถี จงคุ้มครองพญาพระกษัตริย์เจ้า พระมหาราชินี พระบรมวงศานุวงศ์ ตลอดจนสาธุชน และตัวข้าพระเจ้าทั้งหลาย เป็นวาระสาม และเป็นมหามงคลสำเร็จตั้งแต่บัดนี้ ให้พ้นโพยภัยจากอุทกภัย อัคคีภัย วาตภัย ตลอดภัยอันเกิดจากสิ่งต่างๆ อันเกิดจากภัยธรรมชาติ แต่บัดนี้สืบไปเบื้องหน้า ข้าพระพุทธเจ้า จะทำการอันใด ในแผ่นดินนี้ อันเป็นไปด้วยชอบ ประกอบด้วยธรรม ขอบารมีของพระองค์ จงคุ้มครองพิทักษ์รักษา ดลบันดาลประทานพร ให้สิ่งนั้นการนั้น จงสำเร็จทุกประการด้วยเทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ยันสุชัยมะภะเรอปราหิตปันรังเกสีเสปัทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทเตวะจตุริสังพระมจาริสุปทาทินังกายกรรมัง กัมมังปะทาทินังปะทา มโนกัมมังปณิทิเตปะทาทินาปะทาทินานิกตวะนรพันตาเท ปะทาทิเน
ไปพวงมาลัยไหนครับ
ครับผมช่วงนี้ก็มีการถวายพวงมาลัยให้กับองค์สมเด็จพระนเรศวรครับผม และแขกผู้หลักผู้ใหญ่นะ ที่ได้มาร่วมงานก็มีโอกาสได้ เรียกว่าถวายพวงมาลัยนะเพื่อสักการะ สักการะองค์สมเด็จพระเจ้านเรศวรครับผม ครับผมตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นทหารไทยใหญ่นะเพราะว่าวันนี้เขามีงานนะผมมีงานบวงสรวง สมเด็จองค์พระนเรศวรตรงโน้นนะครับผมแล้วก็ แล้วก็มีการทำบุญถวายพระป่าด้วยนะครับผมเมื่อเช้าเห็นก็แห่มา ถวายพระป่าด้วย องค์พระนเรศวรอยู่ตรงโน้นนะฮะ เขาบวงสรวงตอนเช้ากันเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้พิธีที่เขาทำบุญก็จะ เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีนะผม ครับผมทหารก็กำลังเข้าแถวนะ วันเชื้อชาติจึงไตนะตรงนี้เขาเรียกว่าวันเชื้อชาติจึงไตวันที่เจ็ด กุมภาพันธ์ทุกปีนะก็ถือว่าเป็นวัน ครบรอบนะปีนี้เจ็ดสิบสองปีวันเชื้อชาติ จึงไตนะ ที่ได้ก่อตั้ง เรียกว่า เชื้อชาติจึงไตขึ้นมานะ ครบรอบปีนี้เป็นปีที่เจ็ดสิบสองนะผม ก็มีงานมีงานจัดที่ตรงสถานีดอยเกาะตรงนี้เรียกว่าดอยเกาะวันราชานประเทศพม่านะผม ทางดอยตะแลงทางแม่ฮ่องสอนนั่นก็จัดนะ แต่ตอนเช้านะผมก็ อยู่ ได้ถ่ายทำเขานิดๆหน่อยๆฮะแล้วก็ ตรงนี้ก็ทหารไทยใหญ่ก็มาร่วม แสดงความเคารพสักการะบูชานะ องค์ สมเด็จพระนเรศวรแล้วก็มีการทำบุญทอดผ้าป่าด้วยแล้วก็ มีการทำบุญทอดผ้าป่าด้วยวันนี้นะครับผมถือว่าเป็นวันดีนะ รูปสมเด็จขององค์พระนเรศวรอยู่ตรงด้านโน้นนะวันนี้ถือว่าเขา มาบวงสรวงฮะมาบวงสรวงรูปของ องค์พระสมเด็จนเรศวรนะเขา ตั้งประดิษฐานอยู่บนดอยเกาะวันแห่งนี้นะวันนี้ ส่วนนี้ก็เป็นการเดินสวนสนามนะกับที่ที่พักที่เดินครับผม หลังจากที่มาสักการะองค์พระสมเด็จพระนเรศวรนะเรียบร้อย ก็คงจะได้เวลาพักผ่อนนะ แล้วพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็จะมีงานนะผมจะมีงานวันพบญาตินะพรุ่งนี้ แล้วก็พรุ่งนี้นี่คงจะได้ <coughs> พบญาติสมเด็จองค์พระนเรศวรตั้งไว้ตรงโน้นนะ ตอนนี้ทหารกำลังเดินผ่าน รูป รูปจำลองนะรูปของสมเด็จองค์พระนเรศวรนะครับผมประดิษฐานไว้ที่บนดอยเกาวันนะ ทหารผู้หญิง เขาเรียกว่าหญิงหารนะ นางหารหรือว่าหญิงหาร